ดีคำยังยังอีกแล้วสองเสือ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน
สบายดีปะลุง
เมื่อนี้มา
สบายดี
หน้าแม่กิ่งอีกแล้วพี่น้อง
พี่น้อง บ่ได้ได้ ค่ากำแมงมันพี่น้องเอ้ย
ป้าแมงมันแม่กิ่งพี่น้องเต็มกำ เบิ่งแต่ละคน
ยังอีก
อันนี้ละบาวอันนี้ละบาวเอาเอาห้องละไผ่ลงดู
นี่
ป้าเถอะผู้เดียวบ่นี่นะ
อืม
อืม พี่น้องหวานปากครอบครัวสาวแพง <laughs> เจ้าว่าแม่กิ่งก็ละไผ่เจ้าละบ่าวก็อยากว่าจ๊ะ
บ่เอา
โอ้ห้องน้องกิ่งวันนี้ป้า
อ้าว
ป้าพี่น้องป้าป้าป้าโถโอ้
มาถิ่มแก้วใช่สิ
โอ้ หอนแห้งพากันเข่าห่มพี่น้องเอ้ย
ยังมากิน
พักพอพี่น้องเลยมาเนี่ย
<laughs>
แดด
ป้า
อ่าได้ละฮักได้สองไห้
แดดจะสีสอก
อ่าได้ละสองไห้
แค่ห้ากะเก้าโมงสิบโมงนี่คือมากระดักกระโดดเลย
แดดกระดอก
วันนี้กับเต้คนตก
ป้าเป็นตุ่ม
จดเกิดให้
แสบขา ตุ่มขึ้น
ตุ่มอีหยัง
ตุ่มคันคาย
ใส่
คันคาย
เอาจะแพ้ยังนี่จะใส่เกลือบูด
แพะคาย แพะคาย
นะเกลือบูดหาด
บ่บ่ได้หักมันคาย
ใส่เกลือบูดนะใส่ส่งไหม
มันคาย
เออกันนั่นแหละ
ว่านเนี่ยเป็นบัวไทยบัวบด
เมื่อวานนี้ไปซอยนะบ่าวดูเนาะพี่น้องเมื่อนี้มาซอย
ได้เป็นเปล่า
ละไผ่แม่กิ่ง สาวแพงก็บ่ได้อยู่จักมือดอกหากแต่สิไปซอยแต่ละคนน่ะจุดแปดเก้าโมงพี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้ว
มีแต่ไปบ่ได้อยู่
เป็นอาทิตย์แล้วได้นี่มีแต่ซอยอยู่หน้าปลาดำกับสี่มื้อ
และเบิดบอกว่าเนี่ยพวกน่ะ
ปลาดำแล้วแหละ ได้ร้อยสามสิบ สอบ
หน้าน้อยจะลายเนาะ
ปีแล้วนี่ได้เก้าสิบปีนี้ได้ร้อยสามสิบ
ไปมาเขาว่าหน้าเขาว่าว่าลายก็บ่ได้เขาก็สามสิบเสือ สิบปลายร้อยเก้า
มัน มันบ่พอพุย นี่เด้หน้า ระบ่าวกับระไผ่กันยังบ่หลายพี่น้อง ยังสองเศร้าสามเศร้ากันแล้วเนาะ
สองเช้า
ผู้โน่นเฮือนผู้กะ ยังหกไห้ โน่นนี่ก็ยังสองสามไห้
ยังสี่
ยังสี่ไห้ โอ้สองเศร้ากันแล้ว
มันเขาได้
มือแรกนี่ซุมเฮาเกี่ยวก็ถือว่าอยากแล้วแล้วโน่นตัวนี้เนาะ เรือแต่โน่นเทียงว่ะโน่นเฮือน
นั่นมุมจะเผ็ดกับเพลงมันเลย
เบิ่งเบิ่งสิมากินของข่อยบ่
โอ้ยแล้ว
ไพ่มากินสมแต่เช้าแท้นี่
เอ้เนี่ยใบไม้นี่ไปไปใส่แล้วก็หอยแม่ก็ได้
อ่าพี่น้อง ได้จะสามมื้อนั่นละได้อันนี้นะ บ่ทันเบิดมื้อได้นี่ถ้าเบิ่งมื้อแรงสิได้อีกอยู่บ่
ได้
มันแม่ง
นั่งพักผ่อนเศร้าเมื่อยพี่น้องเอ้ยจะสิสอกบัดนี้สิมาเบิ่งของเจ้าของเด้อบัดนี้เด้อเบิ่งเจ้าของก็ฮักกะเก็บเด้อพี่น้องเอ้ย
จะได้จะโต
สิจกออกมาก่อน
โตบ่
พ่อครับในทุ่งเสือ
<laughs>
ได้กว่าอีพอจ้ะอีพอแล้ว
โอ้ยไม่ได้สู้สนใจไปไหนนะ
<laughs> เอาได้กว่าละบ่าวว่าจักเบิ่งเด้อสิเอาออกมาเบิ่งก่อน
อันนี้เห็นเห็นตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง
เราไปเห็นหง
นี่
มันหยาลาย
ได้
ของสาวแพง
ได้กว่าละบ่าวอยู่ได้พี่น้องเอ้ยกุ้มปากเจ้าของอยู่
เขาจะว่าอย่างนี้เนาะเขาก็เจ้าจักอยู่บ่
แมงมันหูจัก คัน เอฟ ซี ทางอันทางอีสานทางหูเนาะแต่ว่าทางกรุงเทพนี่
โมแม่นว่านี่อยู่นะอยู่ในเขตแถวบกช่องนะเนาะเนาะบ่อนเขาเจ้าปลูกหญ้านั่นได้ด้วยป้าคือ
บ่จักเด้อ เอฟซี ก็โอ้อยากแมงมันเด้ว่าซะอยากตามธรรมชาติเด้
หลาย เขาตัดหญ้าแล้วไปเก็บเอาได้
ก็ละหมาเนี่ย
คิดเห็นอัน
มาขวใส่
สามสิบปีขึ้นหลังเขาจะเอาว่า อืมสามสิบปีขึ้นหลังทางอันภาคอีสานเฮาก็คือเฮานี่แหละเนาะ
เอาทั้งเขาเจ้าบ่ได้อยากมี
หักเดียวนี่มันบ่มีเพราะว่าเขาเฮ็ดหน้าวาน
มันบ่อยากมีอะไร
ว่านแล้วก็เอารถเกี่ยว
อาฉีดยา
มันแพะน้ำยานี่ครับจัก
ฉีดยา
เอารถเกี่ยวเอาเขาก็มันก็สิบ่เห็นแล้วแมงมันก็เนาะ
เออนั่น
คงรถเหยียบไปโลด
พอแล้วทราบไปเกี่ยวกับเมืองไทยบ่สู้เห็น
บ่เห็นบ่
คือว่ามันแพ้ยาเขา
แล้วไผ่เขาเจ้าอยากน้ำเจ้าตักออกมาไว้คือเฮานี่ไม่แล้วมันก็เย็น
พอมึงอันนั้นแหละซื้อมาเลยเด้อปลาน่ะ จะสิไปเอาผู้เดียวได้
ขึ้นขึ้นพี่น้อง หลังจากผักกินน้ำกินยังผักผ่อนเนาะ พักกันลงเกี่ยวอีก บ่บ่ได้ฮอด พอได้ปานใดซ้ำพี่น้องเอ้ย แดดแห้งอะไรจะสิสอก ขึ้น แล้วไผ่เพิ่นยังไปหาหน่อไม้ ป้าพี่น้องพักพัก ทั้งพักขะแยงทั้งพักกระเดียงนี่ พี่น้องเอ้ยนี่นี่ พักกระเดียง แม่นบ่คือสิแม่นอยู่ อืม แม่นอยู่พี่น้องพักกระเดียง ไปลวกกินกระป่น แต่ว่าป้า ดอกขี้กากพี่น้องสมงามท่านี่ อือหืองามงาม โอ้ปลาในน้องกระดิ่งเต็มเต็มเต็ม นี่พี่น้องเบิ้ง งามแต่แต่ สวยงามมาก ดอกไม้ตามธรรมชาติพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งปัวขี้กาก ขี้กากขี้กากเนาะ ขี้กากผู้ชายพี่น้อง งามงามงาม โอ้ เรื่องอาราม เกือบสุดแสงหูแสงตาเลย ผู้ ผักขะแยงกะ เก็บมาก่อนพี่น้องไปแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้กินตอนเที่ยง แล้วไผ่เผิดไปหาอยู่หวย ป้าแพงก็บ่ได้ไปน้ำดอกเหนื่อย ผักกระเดียง กินกับป่นกับแจ่วผักกระเดียง แต่ว่าผู้ลงคนกับบ่จักแนวกินเอาพี่น้องเลย นี่ละไผ่เพิ่นเกี่ยวประดับ อันนี้เขาเอื้นเกี่ยวประดับพี่น้องเอ้ยอันนี้มัดเป็นจุกเป็นจุก เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็มามัด แบบว่าพายุเขาเลยเกี่ยวประดับเอา มันก็สิแห้งไว้แบบนี้เนาะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งฝนตกมามันก็ มันก็สิบ่เปียก มันบ่อมน้ำเนาะ มันหน่อยมันบางมันบ่อมน้ำมันก็บ่เกิดงอกอีก ถ้าเกี่ยวเป็นผ่อนนะคะมันแห้งเลย พ้นมาตรงห้ามมันสิเกิดงอก นี่เด้นอนเฮือน นอนเฮือนละบ่าวก็ยัง พกให้ แดดหอนคือเพิ่นสิตกอีกแหละ ขี้เมฆเต็มท้องฟ้าแต่ว่ามันบ่เข้าบังตะเวน บัดพอเฮาขึ้นพักผ่อนมันบัดบด ขี้ผากับเขาตะเวนได้พี่น้องเอ้ย แต่ตอนเฮาบ่ทันขึ้นนะ ขี้เมฆเต็มท้องฟ้าแต่มันบ่เข้าตะเวนเนาะ มันห่อนเกินแล้วมันบ่เข้า มาเกี่ยวน้อยเดียว ห่อนขึ้นแล้ว สะแพงกับจนสวยจังมาจะเก้าโมงกว่า ฮะ เอามาเห็นยังตุกน้ำน่ะ เอามาเห็นยัง โอ้ยก็ได้ว่าเอาไว้กินอยู่ผู้ กระไผ่เพิ่นมาแต่หาหน่อไม้เลย เอาบ่ได้ก็ซะ มาแล้ว กระไผ่ว่าบ่ได้ซะหน่อไม้ว่าซะ เพิ่นเอาบ่ได้เพิ่นว่า ฮะ กิ่งไปหาแหละ หาในไส พอว่าแล้วเอาในกอกับพ่อแกงนะแล้วไผ่เพิ่นว่ายังอยากไปอยู่ มาแล้ว นี่นะเขาเอาหน่อไม้ในกอนี่ยังพอแกง สะแพงอยากแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยอยากตะวานนี่ งัวกับหูจักหูเจ้าเนาะ เล่นใส่โลด มึงดูบัดเฮาขึ้นบัดบด ตอนเกี่ยวนะเจ้าสีศอก บัดขึ้นบัดบด
เด้อว่าน้ำแข็งน้ำไหนะ
เอา ทีแล้วเอาว่าสิขึ้นมาเอามาหน่อไม้นั่น
เห็ดแล้วแล้วบ่ยากตกตกมีแต่ เจ้าถั่วไปละไป
อ๋อไปหาหน่อไม้อีกนะด้วงนะ
เออบอกว่าจะไปเมื่อเอาอยู่ก็ก็ไป ใส่ สบายดีแล้วบ่าว
อ่าสบายดีพี่น้องเอ้ยกำลังซอสหน่อไม้แกง
<laughs>
อ่า
อาหารบ้านนอกคอกหน้า
หน่อไม้ไผ่บ้านหน่อไม้อ่ะ
เอาก็เอาน้ำมันไผ่บ้านแล้วเนาะ
อ่า
ยังบ่ได้เก็บ
บอกกับแม่ป้ากันไปหาก็พอได้ ตะกี้เพิ่นสิไปหาเห็ด
โอ้กำลังดังไพ่ สิแกงก่อนหรือสิเผาปลาก่อน
แล้วแต่
แจ้งไม่แล้วก่อน ย่างปลาก่อน ย่างปลาก่อนไฟสิหมอดสิ
อุ้ยเงินครัวเพิ่นกันเนาะ คันแม่นว่าเพื่อนเฮานี่ผู้บกคอยขึ้นเฮือนนี่ย่าน ผู้
มันดอกว่าแล้วแถวนั้นพอสิมาออกอยู่ที่นี่ละมั่งเฮ็ดนี่
อุ้ย คือบ่เอายับมาพี่สารบา ยับมาใกล้ๆพี่
แล้วว่าสิสิโทษมาผีว่า
เป็นตาย่าน
ทำแล้วเขายังก่อนว่า
โอ้ก็หาย
แต่แต่แต่ข่าวยังหักไว้น่ะแท้แล้วนะ
อืม
สิมาอยู่จะปีใด โอ้โอ้จะเดบัดนี้
มากแล้วแหล้วมันหึงแหละ
โอ้ยว่าหาไปสนนะโอ้ยนั่นนั่นนั่น นั่น นะแท้นี่ก็ยังดอกว่าแต่แท้นี่
อืม
ไปจากมากหัวได้มาก
ปวกกินบ่หรือยังวะ
หัว
เออ
แล้วลมแห้งคือตะกามันเอาไปเบิดแท้
โอ้ขนาดบ่ได้แอมพื้นยังขึ้นมากินเนาะ โอ้ยแบบเพื่อนเฮาละบ่าวเอ้ย
มันกินมันกินมันดอกว่าแท้เลยนะขาว
โห
ขาวนั่นนะ
หมุนเบิดเลย อันนี้เป็นเฮือนหลังเก่า
ว่าสิมาก
ละบ่าวเนาะ
ว่าสิมากนั่นเดียว
หมั่ง
ตะกี้ว่าสิ
ตัวใดมันดีก็คัดไปเฮ็ดขีดอภัยเนาะ
ตะกี้ว่าสิมั่งเห็ดถือเดียว ว่า
อืม
ว่า มันก็สิบสามมันก็ว่า ตะกี้ก็ยังอยู่บนไม้หาหาเงินซื้อดินมัน ตะกี้ว่าสิมั่ง
อ้าผู้
เขาเอาเนาะ
มันขึ้นพ้นบ่หรืออีหยัง
เออขึ้นพ้นแล้วนี่นะ
อ้าวอลีพี่น้องเอ้ยพ้นสิตกแล้วแหละรอรุ่นรอส้มตกแน่นอนชาวแพงว่ะ
พวกแรงเนี่ยนะคนก็เข่า
สิขอปิดคลิปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี